สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านไปชิมขนมเปี๊ยะไส้เนื้อลากันนะคะ
สวัสดีครับ今天我带大家品尝驴肉火烧。
ขนมเปี๊ยะไส้เนื้อลาจะมีลักษณะคล้ายกับแฮมเบอร์เกอร์
驴肉火烧的特点有点像汉堡。
ตัวขนมเปี๊ยะจะทำจากแป้งสาลี
火烧是由面粉烤制而成。
ส่วนไส้ทำจากเนื้อลาที่นำไปตุ๋นกับเครื่องเทศมากกว่า 20 ชนิด
火烧中加的馅料是20多种调料炖制的驴肉。
วันนี้เราเลือกทานขนมเปี๊ยะไส้เนื้อลาคู่กับซุปกระเพาะแพะนะคะ
今天我们点了驴肉火烧配羊肚汤。
ราคาอยู่ที่คนละประมาณ 20 หยวนค่ะ
人均约20元左右。